อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามาสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม กราบ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ กราบ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติ องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ต ดมูลกะเลนมัน บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจักร สุจรัต วิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้นนิรันดร สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วินยูหิ ติ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ธรรมใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงยน และก้าวกับทั้งนฤพาน สมยาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิพิเศษสุขใส อีกคำต้นทางคันไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจะคลอง ให้ล่วงลูกปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขออ่อนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตตั ง โลกัสสาติ สงฆ์ใดสาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จภควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสพบรรลุทางที่อัน ระงับและดับทุกข์ภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวหมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มิลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนผล สมญาเอารสทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนับเหลือตรา ข้าขอนบหมู่พระสรา พกทรงคุณานุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรสัย จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayasiddhi niccaṃ. ปางเมื่อพระองค์ปรมพุท พระวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัส สภาหุภา หุวิชา วิชิตขลัง ขีคีริเมขลาพระธรรม ข้าชาเหียมกระเฮิมหัน แสงเสกสราวุธประดิษฐ์ กาลคิด จะร้อนราน รุมพลพหล พยุหปาน พระสมุทร ทนองมา หวังเพื่อผจญวรมุนินทสุชินนราชา พระปรับพหล พยุหมา รมเลืองมลายสูน ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลไพบูลย์ ทานาทิธรรมวิธิกุล ชนะนมมโนตาม ด้วยเดชะสัจจวจนะ และนามามิองค์สาม ขอจงนิกรพระละสยาม ชัยสิทธิทุกวัน ถึงแม้จะมีอริวิเศษ พระละเดชเทียมมาร ขอไทยผจญพิชิตพลัน อริแมนมุนินทร
Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข Ahaṃ niddukkho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ Ahaṃ avero homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร Ahaṃ abyāpajjho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง Ahaṃ anīgho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ Sukhī attānaṃ pariharāmi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu. จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด